ครับ สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาคุณยายนะครับ มาถูต้นไม้นะครับ ถูทำความสะอาดนะครับ เพราะว่า หลายวันแล้วนะครับ ยายก็จะคัน แล้วก็มาเดินมาถูต้นไม้นะมาเร็ว ยายก็จะคันนะครับ ถูต้นไม้กันวันนี้ มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว ถูต้นไม้ไป ไป ครับ ไปแล้วนะครับ ไปถูต้นไม้แล้วนะครับ เฮ้อ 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 เฮ้อไหม เสียไหม ไปเข้าไป เฮ้ย เฮ้ย กันอะไรยังไงไหม ถูเลยถูเลย ทัน ชัด นี่กรอบนั่นเอง เออไป
ถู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 
เออ เออ ไป เออเฮีย เออ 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 เออ
ถูเร็วถูจะได้หายคัน ถูเร็ว ถูเร็วถูต้นไม้เลยโอ้อย่างคันเลย คันมากๆเลย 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 โอ้ เอาแบบเต็มที่เลยนะคะ เต็มที่เลย นานๆจะได้ถูทีหนึ่งนะคะ คันมากๆเลยคุณยาย คุณยายคันจริงๆ โอ้ คันหูด้วยนะคะคันหูโอ้ โอ้คันหู คันตรงหูด้วย เอาแบบเต็มที่เลยคุณยาย น่าจะคันตรงหูเยอะนะคะคันตรงหูเยอะมากเลย เน้นแต่ตรงหู โอ้ยคันคันเหลือเกิน ถูอ่ะ ถูอ่ะ ถูเร็วถูแรงๆเลยจะได้หายคันเร็วๆ
ดูนะ
ถูเร็วถูเร็ว ถูเร็วๆเลย คันมากๆวันนี้นะคะ ตอนเช้าๆนะคะคุณยายก็มาถูต้นไม้นะคะ เพราะว่าไม่เคยถูมาทำความสะอาดตัว เพราะว่า หลายวันแล้วนะคะที่ไม่ได้ ออกออกเดินออกมาถูนะคะ จะล้างแต่ตัวแล้วก็เข้าที่เลยนะคะวันนี้ทนไม่ได้นะคะคุณยายเห็นคุณยายหักต้นไม้มาเกาก็เลย พามาถูนะคะถูต้นไม้ใหญ่ๆเลย คันมากคันหู
โอ้ย โอ้ย โอ้ยมา โอ้ย บิน บิน บินโอ้ย
ถูเร็วๆถูเร็วๆ
โอ้ยล่ะ โอ้ย โอ้ย
นี่
โอ้ย
ถ้าคันก็คันแป๊บเดียว
โอ้ย โอ้ย
ถูก่อน
โอ้ยไป โอ้ย โอ้ย
ถูก่อนเร็ว
โอ้ยเฮ้ย โอ้ย โอ้ย
ถูก่อนเร็วถูก่อนเร็ว
เฮ้ย คันแล้วมันอยากจะดูเฮ้ยเนี่ย
นี่
เฮ้ย
ถูแค่นั้นเองนะคะ พอหายคันก็หยุด
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ถูอีกถูอีก เร็วๆเลย คันแล้วก็ถูแป๊บเดียวเดี๋ยวจะหายคันได้ไง อืม อืม อืมคันทีเดียวนะคะคันในหู คันหูอย่างเดียวเลยคุณยาย อืม เอาแต่ตรงเน้นตรงหูอย่างเดียวคัน ที่อื่นไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่คันที่เดียวคือคันหู คันหูมากๆเลย แต่ตัวไม่ค่อยคันนะคันที่เดียวคันหูสองข้างเลยนะคะหูสองข้าง คันหูสองข้างเลย อืม เออ
โอ้ย นั่น
ปวดระบาดท่าไหน
ฝากกดติดตามครับคุณยาย
ก็ฝากกดติดตามช่องของคุณยายด้วยนะคะกดสับตะไคร้นะคะกดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องของคุณยายนะคะยังมินิอยู่นะคะยังเล็กๆนะคะ
โอ้ย โอ้ย
ยังมีแม่ๆมองไม่เห็นนะคะก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
จะได้มียอดซับเพิ่มเติมนะคะฝากแม่ๆผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเลยนะคะ
โอ้ย
ที่เข้ามานะคะช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะวันนี้ก็ขอ จบคลิปก่อนนะคะ